สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หาดนพรัตน์นะคะ ตอนนี้เราเตรียมตัวที่จะขึ้นเรือนะคะ เพื่อที่จะไปในเกาะต่างๆ วันนี้นะคะจะไปหลายเกาะมากๆเลย แล้วก็จะมีหาดด้วยนะคะ ในหาดแรกที่เราจะไปก็คือมาหยา แล้วก็ตามไปด้วยเกาะเต่าเกาะออทะเลแหวกต่างๆนะคะเราก็จะเก็บรูปถ่ายรูป แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ใช้กล้อง Insta 360 ในการถ่าย อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้าง แต่เก็บได้ทุกมุมแน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะรอชมตั้งใจดูนะคะ ว่าเราจะมีอะไรสวยๆมาให้ทุกคนดูมั่งนะคะ ตอนนี้เราได้ขึ้นเรือแล้วนะคะทุกคน และถ้าถามว่าคนพายเนี่ยคนไหนทำไมอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือไอ้คนนั้นเลยค่ะ ผู้หญิงซ้ายมือนั่นแหละค่ะ ที่ว่านอนนั่งกอดอกอยู่เพราะว่าเมาเรือค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่หาดมายานะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะให้ดูเป็นมุมกล้องของเรือนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพรวมแต่ว่ามันสวยมากทุกคนอยากให้ตั้งใจดูนะคะ ดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ถึงหาดมายาแล้วเย้ เราก็จะไปถ่ายรูปกันนะทุกคนถามว่าหาดมายาเนี่ยค่าเข้าเท่าไหร่ส่วนตัวก็จำไม่ได้แต่ว่าประมาณ 20-40 บาทประมาณนี้นะคะถามมันสวยนะทุกคนถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มเดินไกลหน่อยแต่ว่าข้างในสวยมากค่ะเหมือนว่ามันก็จะเป็นแบบว่าเป็นแอ่งอะเนาะทุกคนก็ตามที่ทุกคนรู้จักอะไรก็คือหาดมายาถามว่าเข้าไปแล้วผิดหวังไหมไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะต้องได้รูปติดไม้ติดมือกันมาแน่ๆแต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองอวยมาเยอะมากเลย เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามันจะสวยแค่ไหนเนาะ